เอาจริงผมไม่เคยใช้กล้อง tele ถ่ายเลยด้วยซ้ำเพราะกล้อง tele เนี่ยจะมีปัญหาอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือมืดเพราะว่ารูรับแสงมันแคบถูกป่ะ2ก็คือมันจะสั่นเพราะมันไม่มี OIS อันเนี้ยมันมีครบเลยเว้ยทั้งกันสั่นที่เป็น OIS ทั้งรูรับแสงที่กว้างมากๆ คุณจะแบบจะถ่ายคนก็ได้ คุณจะถ่ายวิวก็ได้ คุณจะถ่ายของเล่นก็ได้ หรือคุณจะถ่าย macro ก็ได้ น้องทำให้ได้หมด pubg เนี่ยคือพระเอกของงานนี้เลยเว้ยเพราะว่า pubg คุณสามารถเปิด 120 frame rate ได้ คือแบบว้าว pubg 120เราไม่เคยเจอในสมาร์ทโฟนรุ่นไหนเลย แล้วอย่าลืมว่ามือถือเครื่องนี้มันทำมาเพื่อคนที่เป็นช่างภาพ แต่แบบช่างภาพได้เล่น pubg 120กราบสู่บ้านครับ กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากแบรนด์ vivo นะครับ ชื่อรุ่นว่า vivo X100 แล้วก็ X100 Pro นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปพรีวิวไปแล้ว เราได้ไปงานเปิดตัวเขาที่ประเทศจีนแล้ว แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้ที่อยู่ในมือผมเนี้ยคือเครื่องขายจริงในประเทศไทย แล้วก็ยินดีอย่างมากเพราะว่าโดยปกติแล้ว vivo น้อยครั้งมากๆที่จะเอาเรือธงเข้ามาขายในบ้านเรา ทีเนี้ยจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับอยากจะบอกก่อนนิดนึงว่าอยู่ที่ตัวกล้อง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปจากสมาร์ทโฟน หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้เทียบกับกล้องใหญ่ๆที่มีอยู่หรือเทียบกับเรือธงณปัจจุบันนี้อย่างเช่น iPhone 15 Pro Max S24 Ultra อย่างเงี้ยครับผลลัพธ์ที่ได้ครับอยากจะบอกว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าเป็นหมื่น แต่ถ้านับเรื่องกล้องน้องสู้ได้ สู้ได้ถึงขั้นที่แบบว่าหลาย ๆ รูปอ่ะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เรื่องของการเล่นเกม ซึ่งหลาย ๆ คนก็เป็นกังวลเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพี่มันคือ Dimensity 9300 มันจะเหมือนกับ 9,000 ไหมที่แบบร้อนมากอะไรเงี้ยจะบอกว่า 9,300 กับ 9,000 เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะครับและตัวนี้ความแรงถ้าเทียบกับราคานะเขาคือเรือธงที่ราคาถูกที่สุดและแรงที่สุดคะแนน AnTuTu เนี่ย2ล้าน1 2ล้าน2เลยแบบสบายๆ คือตอนเล่นเกมนั่นแหละเพราะมันโกงเว้ย มันโกงเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเปิด pubg 120 frame rate ได้ iPhone 15 Pro Max ยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ Genshin Impact ครับ Android ตัวไหนในโลกก็เปิดไม่ได้ครับ พี่แกครับ 90 เฟรมครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของการถ่ายรูปและสเปคอย่างอื่น การใช้งานทั่วๆไป มีอะไรบ้างที่ผมชอบ มีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบกับ vivo X100 แล้วก็ X100 Pro สเปคโดยคร่าวนะครับของ vivo X100 Pro ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียดเป็น 1.5K จอเนี่ยเป็น AMOLED แล้วก็เป็นแบบ LTPO เราเรียกว่า 8T LTPO มีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 3,000 nit ซึ่งถือว่าเยอะมาก เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไปอยู่แล้ว คือจอนี่เรียกว่าโคตรสว่างอะเล่นเกมตอนกลางคืนนี่คือเปิดแค่ 30%นี่คือแบบตาแตกแล้ว CPU ที่เขาให้มาเป็น Dimensity 9300 RAM ให้มาเป็น 16 GB Storage ให้มา 512 GB เป็นความจุเดียวเลยที่วางขายในบ้านเรา กล้องหน้าให้มา 32 ล้าน เป็นแบบมุมมอง Ultra Wide ด้วยนะ กล้องหลังให้มา 50 ล้านหลัก Sony IMX 989 เป็นขนาด 1 นิ้วก็ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มี Ultra Wide 50 ล้านมาให้ มีเลนส์ telephoto มาให้ 50 ล้าน เป็นระยะความยาวแบบ 4.3x หรือว่า 100มิลลิเมตรนะ เป็นเลนส์ ZEISS ด้วยนะครับ ได้รับ Certify APO Sonar Pro มั้ง เป็น Certify ที่ ZEISS เขาออกมาให้ เพราะว่า vivo เนี่ยเขาเป็น Co-engineering กับเลนส์ ZEISS อยู่แล้ว ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นเลนส์ชื่อดังของโลก มีเลนส์แบตเตอรี่ให้มา 5,400 fast charge อีก 100 วัตต์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์เสริมอย่างเช่น การป้องกันฝุ่น การใช้งาน Wireless Charge IR Infrared ด้านบนนะครับ แล้วก็พอร์ต USB Type C เนี่ยอัปเกรดขึ้นมาให้กลายเป็น 3.2 เรียบร้อยแล้ว นี่คือ spec ของ vivo X100 Pro แบบคร่าวๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งว่าการใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หัวข้อแรกที่ผมจะคุยกันเลยคือเรื่องของตัวกล้อง เพราะว่ากล้องที่เขาให้มาเนี่ย ถ้าเราดูเลข spec นะ เอ๊ะมันดูแปลกๆอ่ะ แปลกๆคือ 1 ละ กล้องทุกกล้องเนี่ยให้มา 50 ล้าน เนี่ยเดียวกันถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเช่น Samsung อย่างเงี้ย ก็จะแบบ 200 ล้าน แล้วก็เหลือ 10 ล้าน แล้วก็ 12 ล้านอะไรเงี้ย หรือ iPhone 15 Pro Max ที่ผมมีอยู่ก็จะแบบ48 ล้าน 12 ล้าน แล้วก็ 12 ล้าน เออ เฮ้ย มันยังไงกันวะเนี่ย แล้วเลนส์เนี่ยมันมีอยู่แค่ 3 มันจะใช้พอเหรอ เพราะว่าสมาร์ทโฟน Android เนี่ยถ้าเป็นเรือธงณปัจจุบันเนี้ยเขาจะมีกันอยู่ 4 ระยะ คือจะมีหลัก มี Ultra Wide tele ประมาณนึง แล้วก็ tele ไกลเวอร์เวอร์นึกออกปะนี่คือตาม standard เรือธงณปัจจุบันนี้ ตัวเนี้ยถ้าพี่ไปลองใช้งานมานะ คือ character ของเขาเนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบมาเพื่อคนที่เป็นแบบช่างภาพจริงๆอะ professional photography อะคือมันออกแบบมาเพื่อคนชอบถ่ายรูปแบบจริงจังมากๆเลนส์หลักที่เขาให้มา 50 ล้านนะครับ Sony IMX 989 ขนาดเซนเซอร์เนี่ยใหญ่มาก ใหญ่ถึงขั้นที่ว่าแบบถ้าเราไปถ่ายรูปเทียบกับ S24 Ultra หรือ 15 Pro Max ก็ได้อะในสภาวะแสงปกติก็ได้ไม่ต้องแบบยากอะไรนะ แล้วแบบอยู่ระยะห่างที่มันไม่ได้ไกลมากเนี่ยสักฟุตนึงหรืออะไรเงี้ยครับ คุณจะเห็นได้เลยว่าการเบลอเนี่ยของตัวนี้มันเบลอแบบละลายหลังระเบิดระเบ้อมาก แล้ว feeling ที่มันออกมา มันไม่ใช่สมาร์ทโฟนแล้วอะ feeling มันคือกล้องใหญ่ตัวหนึ่งดีๆ นี่เองนะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายคน ถ่ายอาหาร ถ่ายวิว หรือถ่าย close up อะไรก็ตามแต่ถ้ามันโฟกัสได้นะจากเลนส์หลักนะมันจะละลายหลังเหมือนกับเราใช้เลนส์ fix ถ่ายเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นกล้อง full frame แล้วมีเลนส์ fix 35 หรือเลนส์ fix 24 อะไรเงี้ย feeling เดียวกันเลย ซึ่งมันเป็น feeling ที่เราไม่สามารถหาได้แล้วจากสมาร์ทโฟนรุ่นไหนจริง ๆ แล้วสีสันที่ออกมาครับผมชอบมากนะ คือคนอื่นจะชอบไม่ชอบหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าความชอบของ skin tone เนี่ยมันเป็นรสนิยม แต่ว่าผมชอบ คือมันจะมีความใส clear บางอย่างที่มาจาก character ของเลนส์ ZEISS อ่ะแล้วมันอยู่ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เวลาเราถ่ายมาเนี่ยถ้าคุณต้องการรูปจากสมาร์ทโฟนที่ใช้ได้เลย คุณมาตัวนี้คุณไม่ผิดหวัง ผมใช้คำนี้เลยนะ แต่ถ้าคุณคิดว่าขนาดเซนเซอร์คืออย่างเดียวที่ทำให้มันเป็นจุดเด่นนะโหเลยไม่ใช่ จุดเด่นอยู่ตรงซอฟต์แวร์ด้วย ซอฟต์แวร์ที่หมายถึงคือเรื่องของการทำ bokeh เรื่องของการปรับระยะ 24 35 อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบ bokeh ที่ผมชอบนะที่เขาไป co กับเลนส์ ZEISS อ่ะคือมันมีเยอะมากนะครับคุณดูดิมีธรรมชาติ Biostar B Speed Sonar Planar Distagon Cineflare Cinematic สุดท้ายแล้วเวลาถ่ายออกมาเนี่ยภาพที่มันได้มันจะแบบคมใสแล้วก็ bokeh สวยมาก ยังไม่พอครับในระหว่างที่เราถ่ายรูปอยู่นั้นเรายังสามารถ add สไตล์เข้าไปได้อีก ซึ่งสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะมีสไตล์มาให้ใช้ครับแต่ว่ามันไม่สวยแต่ของ vivo อ่ะสไตล์มันสวยหมดเลยเว้ยคือสไตล์ของเขาเนี่ยพอมันมา mix กับตัว bokeh อ่ะมันจะทำให้กล้องสมาร์ทโฟนของเราอ่ะมันเป็นอีก step หนึ่งเลยเว้ยอย่างตอนที่ผมไปเที่ยวประเทศจีนอ่ะผมใช้ vivo X100 Pro แล้วก็ปรับสไตล์นะที่ผมชอบนะผมชอบสไตล์ที่มันเป็นแบบวินเทจจับคู่กับ bokeh ของเขาที่เป็นตัว BioStar ผลที่ได้ครับคือแบบภาพแม่งแบบเหมือนผมไปแต่งมาแล้วอะแต่จริงไม่ได้แต่งเลยแล้วแบบการทำ shading สี การทำเงา การไล่ skin tone ใบหน้า หรือแบบเครื่องแต่งกายของเราอะไรเงี้ยแม่งแบบฉลาดมาก ฉลาดจนเหมือนแบบเราเอากล้องใหญ่ไปตัวหนึ่งอ่ะคุณลองดูอย่างภาพที่ผมไปถ่ายแล้วกันว่าแบบโหแม่งแบบจนร้องภาพมันสวยจริงครับถ้าคุณชอบใช้งานการจำลองเลนส์แบบนี้นะคุณมาโดนตัวนี้เลยครับแม่งสวยจริงนะยอมรับเลยจากใจแล้วว่าแบบโหแม่งสมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งอ่ะถ้ามันจะถ่ายคนได้สวยขนาดนี้ต้องมา vivo จริงๆเว้ยอีกเลนส์หนึ่งที่เขาให้มาแล้วผมแปลกประหลาดนิดนึงตอนแรกนะก็คือเลนส์ซูมหรือว่าเลนส์ tele เลนส์ tele ของเขาเนี่ยมันระยะมันแปลกๆเว้ยผมไม่เคยเจอส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอในสมาร์ทโฟนทั่วไปก็จะเป็นแบบอย่าง iPhone แล้วกันเนาะก็จะมี 3x แล้วก็ 5x เลยถ้าแบบ 15 Pro ก็ 3x 15 Pro Max ก็ 5x อย่างเงี้ยมันจะแบบไม่มีระยะตรงกลางระหว่าง 3 กับ 5 ตัวเนี้ยอยู่ตรงกลาง แล้วถ้าเกิดว่าเราคูณกลับไปอ่ะมันจะคือระยะ 100มิลลิเมตรในกล้อง full frame ซึ่งก็เป็นเลนส์ portrait อีกแบบหนึ่งที่หลายๆคนชอบใช้ แล้วก็ผมเองเนี่ยถ้าโดยส่วนตัวนะ ผมชอบเลนส์ portrait 50 85 100เนี่ยผมไม่ค่อยจับแล้วพี่แก้ว mobile photographer แนะนำผมมาว่าเฮ้ยตั้มลองเล่นดู คือผมอะอยู่สาย ultra wide ผมไม่ชอบเลนส์ซูมเท่าไหร่ ผมพูดตรง แต่ทริปที่ไปกับพี่แก้วอะตอนที่เราอยู่ประเทศจีนด้วยกันนะครับพี่แก้วสอนผมใช้เชี่ยคือแบบต้องลองเชี่ยเลยว่าแบบมันดีขนาดนี้เลยเหรอวะสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง แล้วตลอดชีวิตนี้ครับผมไม่เคยใช้งานกล้อง 4.3x หรือระยะ 100มิลลิเมตรเอาจริงๆผมไม่เคยใช้กล้อง tele ถ่ายเลยด้วยซ้ำเพราะกล้อง tele เนี่ยจะมีปัญหาอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือมืดเพราะว่ารูรับแสงมันแคบถูกป่ะ2ก็คือมันจะสั่นเพราะมันไม่มี OIS อันเนี้ยมันมีครบเลยเว้ยทั้งกันสั่นที่เป็น OIS ทั้งรูรับแสงที่กว้างมากๆ คุณจะแบบจะถ่ายคนก็ได้ คุณจะถ่ายวิวก็ได้ คุณจะถ่ายของเล่นก็ได้ หรือคุณจะถ่าย macro ก็ได้ น้องทำให้ได้หมด หรือถ้าแบบเอาไปใช้งานถูกจุดประสงค์ของมันนะ ไปถ่ายดวงอาทิตย์ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์เดียวในโลกเลยมั้งที่แบบโฆษณาว่าคุณเอาไปถ่ายดวงอาทิตย์ได้อะเท่อะโคตรเท่ เอาจริงๆปะถ้าถ่ายคนอะมันสวยมาก แล้วก็ระยะมันไม่ไกลเวอร์ ตอนนี้ผมรีวิว iPhone 15 Pro Max ไปเนี่ย เพื่อนๆลองไปดูได้ ผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบระยะ 5x เลยใน iPhone เพราะว่า iPhone เนี่ยมันจะเป็นแบบ 0.5 ก็คือ Ultra Wide เนาะ 0.5 1 แล้วก็ข้ามไป 5 เลย มันไม่มี 3 อยู่ตรงกลาง แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ 0.5 1 แล้วก็ 4.2 คือแบบระยะมันดูงงๆอ่ะ แต่มันใช้ดีมาก ลองดูอย่างภาพที่ขึ้นมาแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบไหมแต่ผมมาชอบนะ ผมรู้สึกว่าแบบกล้อง tele มันดีจริงว่ะ อีกอย่างหนึ่งที่แบบไปใช้งานมาแล้วแบบว่า happy เหมือนกันก็คือเลนส์ Ultra Wide คือเลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ยถ้าเอาแบบขนาดเซนเซอร์นะไปเทียบกับ iPhone เทียบกับ Samsung อะไรเงี้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้ขนาดเซนเซอร์แพ้ แต่มันได้เปรียบตรงที่แบบเวลาถ่ายมาแล้วอะภาพไม่ค่อยเบี้ยว แล้วก็ noise ไม่ค่อยขึ้น งงปะเซนเซอร์เล็กกว่า แต่รับแสงได้ดีกว่า noise ขึ้นน้อยกว่า งงมาก แต่นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนๆลองดูแล้วกัน แต่แน่นอนว่าถ้านับในบรรดาเลนส์หลักที่มันให้มาเนี่ย Ultra Wide อ่ะโหดน้อยที่สุดแล้ว แต่มันก็ยังทดแทนได้นะ เช่นแบบมีความแบบสีป๊อปป๊อปนิดนึงอะไรเงี้ยถ่ายคนเป็นกรุ๊ปสวย หรือว่าแบบถ้าเพื่อนๆอยากจะ merge ภาพรวมกันหลัก Ultra Wide อะไรเงี้ยเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide สีมันจะใกล้ๆกันก็เลยเฮ้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่อยากมาแชร์กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ลองดูอย่างภาพที่ผมไปถ่ายมาแล้วกันนะครับว่าเลนส์ Ultra Wide เนี่ยเทียบกับ 15 Pro Max เทียบกับ S24 Ultra แล้วเนี่ยเป็นยังไงสำหรับผมนะภาพค่อนข้างโอเคเลย ส่วนอีกเลนส์หนึ่งก็จะเป็นกล้องหน้ากล้องหน้าเนี่ยให้มา 32 ล้าน ข้อดีของมันก็จะมีอยู่ตรงที่แบบมุมมองมันจะกว้างมาก บางคนชอบถ่ายเซลฟี่กว้างๆอะไรเงี้ยเออตัวนี้ตอบโจทย์แต่ว่า vivo X Series เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับเขาจะไม่เน้นกล้องหน้า ให้แบบเน้นกล้องหลังมากๆอ่ะเหมือนกับแบบคุณเป็นช่างภาพแล้วคุณต้องไปถ่ายรูปข้างนอก ไม่มีเวลามาเซลฟี่ตัวเองอะไรเงี้ยทั้งที่แบบแบรนด์เขาอ่ะเป็นแบรนด์ที่มี V Series ซึ่ง V Series กล้องหน้าโหดมาก แทนที่แบบจะเอากล้องหน้า V มาใส่ให้กับ X ไม่อยากได้กล้องหน้าโหดๆใช่ไหมต้องไปซื้อ V คือแบบฮะไม่ใช่ว่าเรือธงจะได้ครบทุกอย่างนะครับเป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้กล้องหน้าจาก V มาใส่ใน X อ่ะเพราะว่า X มันคือที่สุดนึกออกปะมันเหมือนแบบยังไม่สุดอะเรื่องกล้องหน้าขาดนิดเดียวส่วนกล้องหลังอะคือ perfect แล้วนี่คือภาพนิ่งที่อยากมาแชร์นะ ถ้าสำหรับผมนะ ผมว่าผมชอบเลนส์หลักกับเลนส์ tele มากๆ ซึ่งผมบอกก่อนผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide มากๆ แต่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นข้อยกเว้นเลยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกในชีวิตเลยดีกว่าที่ทำให้ผมใช้เลนส์ tele มากกว่าเลนส์ ultra wide ใช้ tele แล้วสนุกมาก ผมไม่เคยมีความสุขกับการถ่ายรูปจากเลนส์ 4.2x หรือว่าระยะ 100 มิลขนาดนี้มาก่อนไอเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็สนุกนะในการใช้งานเพื่อนๆลองดูตัวอย่างภาพที่ขึ้นมากันว่าชอบเหมือนกันไหมส่วนวิดีโอครับอันนี้เซอร์ไพรส์มากวิดีโอของ vivo เนี่ยไม่ค่อยเก่ง อันนี้พูดตรงนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ gen เนี้ยผมไปถ่ายวิดีโอมาเนี่ยอาจจะด้วยเพราะว่าเขามีชิป V3 ซึ่งเป็นชิปแยกมาให้เลย ชิปตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องของการประมวลผลภาพ การถ่ายวิดีโอ 4K แบบ Portrait หรือ Cinema Mode แบบ 4K อะไรเงี้ยมันมาช่วยเยอะมาก หรือแม้กระทั่งเนี้ยเวลาเราถ่ายวิดีโอมาตอนกลางคืนนะครับคือวิดีโอที่มันออกมา noise มันน้อยมาก ถ้าเป็นคนถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยจะรู้เลยครับว่ายิ่งคุณถ่ายวิดีโอ 4K แบบมืดจัดๆเลยเนี่ยตอนกลางคืนมากๆนะคุณจะต้องเจอ noise มากน้อยแล้วแต่รุ่น แต่ตัวเนี้ยผมใช้คำว่าไม่เจอเลยดีกว่า จนงงอะว่าแบบมันทำได้ยังไง feeling แบบนี้คือคุณจะต้องใช้ full frame แล้วก็แบบเลนส์ f 1.8 อะไรเงี้ยคุณถึงจะแบบได้ feeling แบบนี้ แต่นี่คือสมาร์ทโฟนเว้ยแล้วคุณลองดูตัวอย่างวิดีโอที่ผมไปถ่ายมาจากเลนส์หลักมันแล้วกันว่าแบบกลางคืนทำไมมันใสเคลียร์ได้ขนาดนี้ noise หายไปไหน ยกตัวอย่างถ่ายคนก็ได้อะชีวิตประจำวันเลย การเบลอฉากหลังนะครับผมแค่จ่อห่างจากตัวแบบแค่แบบครึ่งเมตรเองมั้งมันเบลอฉากหลังซะแบบยังกับใช้ full frame ถ่ายอะคุณดูเองแล้วกันคุณจะเชื่อผมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจะกลางวันจะกลางคืนจะคนจะวิวเลนส์หลักมันเอาอยู่หมดผมชอบมาก อีกเลนส์หนึ่งที่ไปลองถ่ายมาก็จะเป็นเลนส์ ultra wide เลนส์ ultra wide เนี่ยที่ผมไปเอาถ่ายวิดีโอมาคือผมรู้สึกว่าแบบผมอยากแกล้งเลนส์ ultra wide เนี่ยเวลาเราไปถ่ายกลางคืนมายังไง noise ก็ขึ้น แล้วเดี๋ยวคุณลองดูตัวอย่างนะครับว่าแบบผมเทียบกับ 15 Pro Max S24 Ultra แล้วมาเป็น X100 Pro เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าแบบก่อนหน้านี้ทุกยี่ห้อ noise มันขึ้นหมด นี่คือเรือธงที่แพงกว่าน้องเขาประมาณ 10,000หรือว่า 20,000 บาทนะ ทุกคนมี noise หมดในเลนส์ ultra wide แต่พอเป็นน้องอ่ะ noise มันน้อยมากครับ ให้อานิสงส์จากชิป V3 แล้วกันที่แบบทำให้ noise มันน้อยได้นะครับ แล้วก็ภาพคมรายละเอียดดีคือผ่านเลยส่วนเลนส์ tele ครับก็โอเคเหมือนกัน ไม่ได้โหดเท่ากับเลนส์หลักนะ แต่ว่าแบบพอจะใช้งานได้แบบดีๆเลย ข้อดีของเลนส์ตัวนี้คือรูรับแสงมันกว้างครับ แล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอกลางคืนมาเนี่ยถ้าเป็น iPhone นะมันจะมืดตึ๊ดตือเลยมืดแบบ noise ขึ้นระยิบระยับโฟกัสก็ไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมันให้เอฟเฟกต์แบบเราใช้เลนส์จริง ๆ ถ่ายอ่ะมันจะมีความแบบเบลอหลังให้อ่ะนึกออกว่ามันทำหน้าชัดหลังเบลอโดยแบบโดยชิ้นเลนส์โดยที่ไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์คือแบบโคตรโหดอ่ะผมชอบมาก และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งานซอฟต์แวร์ของเขา vivo X100 Pro สามารถถ่าย Cinema Mode แบบ 4K ได้มาเลือกโฟกัสทีหลังได้ โว้โคตรโหด นี่เป็นครั้งแรกของ vivo เลยนะ ที่ Cinema Mode ถ่าย 4K ได้แล้วแบบแจ่มได้ขนาดนี้คือถ้าถามผมนะ ผมให้ 90% ของ iPhone ได้เลยใน Cinema Mode คือมันดีมากขนาดนั้นน่ะคุณจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ คุณลองดูตัวอย่างแล้วกันว่าแบบเออมันโหดจริงโดยเฉพาะยิ่งครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Cinema Mode คู่กับเลนส์ tele ของเขาอ่ะมันให้ feeling แบบเราใช้เลนส์ถ่ายหนังจริง ๆ ถ่ายเลยอ่ะ feel คือโคตรดีครับ นี่คือจุดที่ผมชอบมากๆในเรื่องของการถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอ ไม่ว่าเราจะเทียบกับเรือธงด้วยกัน หรือเทียบกับตัวก่อนหน้า มันแบบมันสู้ได้หมดเลยครับจริง ๆ จุดที่ผมไม่ happy ในการถ่ายรูปน้องเขามีไหม มี 1 ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เดินเยอะๆ น้องจะมีอาการ warping มากกว่า Samsung กับ iPhone นี่บอกไว้ก่อนเลย ดังนั้นสาย vlog ไม่ค่อย work น้องจะเหมาะสำหรับสายแบบเนี่ย อย่างพวกเราเงี้ย เอากล้องตั้งไว้ในสตูดิโอกด record ด้วยความที่ว่าเขาเป็น Dimensity นี่แหละ เวลาเราไปถ่ายรูป หรือว่าเวลาไปถ่ายวิดีโอกลางแจ้งเนี่ย น้องจะมีอาการร้อนออกมาได้ง่าย เดี๋ยว part ข้างหลังอะที่จะเป็นแบบ vivo X 100อะ footage ทั้งหมดที่คุณเห็นหลังจากนี้นะ ผมถ่ายมาจาก X 100 Pro หมดเลย ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกม นอกเหนือจาก part กล้องที่เขาเด่นมากๆแล้ว part เกมเขาก็เด่นด้วยเช่นเดียวกัน คือผมไม่ได้กล้าคาดหวังใน X Series ของ vivo นึกออกเพราะว่า vivo เนี่ยเขาจะมี iQOO ซึ่งเก่งการเล่นเกมมากๆอยู่แล้วอย่าง iQOO 12เนี่ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าแบบคุณชอบเล่นเกมแบบจ๋าๆ แล้วแบบไม่ได้ใช้งานกล้องเวอร์ๆนะไป iQOO ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบใช้งานกล้องเป็นหลักแล้วเกมเล่นเวลาพักผ่อนด้วย คือต้องการความสุดทั้งกล้องทั้งเกม ผมว่านี่น่าจะเป็นตัวเดียวที่ทำให้คุณได้ขนาดนี้ เดี๋ยวไล่ฟังก่อน อันดับแรก Dimensity 9003 สถาปัตยกรรมตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลก แล้วก็ไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นไหนในโลกนี้ ROV ก่อนแล้วกัน ROV เนี่ยชิวๆแล้วครับ ปรับสุด บันทึกหน้าจอ เปิด 60 ลื่นๆ เปิดเงา เปิด HDR คือทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วครับ สบาย หายห่วง ใครจะซื้อไปเล่น ROV คุณซื้อได้เลย ข้อเสียของเขาครับ คือถ้าคุณเป็นสาย hack ซึ่งอันนี้ไม่ควรนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ถ้าคุณอยากจะ hack ให้มันเปิด 120 ได้ ตัวนี้ยังเปิดไม่ได้ บอกไว้ก่อนเลย นี่ผมลองให้แล้ว ถัดมาก็จะเป็นเกม pubg ซึ่ง pubg เนี่ยคือพระเอกของงานนี้เลยเว้ยเพราะว่า pubg คุณสามารถเปิด 120 frame rate ได้ คือแบบว้าว pubg 120 เราไม่เคยเจอในสมาร์ทโฟนรุ่นไหนเลยยกเว้น iQOO ซึ่ง iQOO ก็เป็นแบรนด์ลูกของ vivo อีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วอย่าลืมว่ามือถือเครื่องนี้มันทำมาเพื่อคนที่เป็นช่างภาพ แต่แบบช่างภาพได้เล่น pubg 120 แล้วคนที่ซื้อมือถือเล่นเกมไป ซื้อมือถือ gaming ราคาแบบ 3-4 หมื่นอะไรเงี้ยเล่นได้แค่ 90 เนี่ย พี่แกแบบเบิ้ลให้ คือเขามีโหมดที่เอาไว้ใช้ในการแทรก frame rate อาจจะมาจากตัวชิป V3 หรืออาจจะมาจากตัว CPU หรือฮาร์ดแวร์ของเขานี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่มันทำได้ทำให้เราสามารถที่จะแบบ 1 ละเล่นเกมด้วย frame rate ที่เยอะขึ้น แต่ใช้พลังงานน้อยลงเพราะเบื้องหลังของเขาอ่ะเขาทำงานแค่ 60 เฟรมเท่านั้น มีแต่ข้อดีอะครับด้วยการแทรก frame rate ของเขาไป ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเจอเทคโนโลยีแบบนี้มาก่อนแล้วบางทีอาจจะแบบมีปัญหากับสายตาหรือแบบตาคุณไวเกินไปอะไรเงี้ยคุณก็ปิดก็ได้นะ ไม่มีปัญหา ผมลองเล่นทั้งแบบ 120 เฟรมกับ 90 เฟรมแล้วเนี่ยมันลื่นขึ้นมานิดเดียวครับแต่ว่ามันประหยัดพลังงานลงเยอะแล้วก็ร้อนน้อยลงเยอะอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วแต่ความชอบคนละชอบแบบ 90 ดิบๆไหมเขาเรียกว่าพลังดิบหรือจะเป็นแบบ 120 แบบพลังเสริมอะไรเงี้ยอ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกแต่มันทำได้แล้วมันดีด้วย ถ้าเกิดว่าแบบถามว่าเฟรมมันฉีกไหมพี่ 60 แล้วเบิ้ลมา 120 เอาตรงๆไหมผมแยกไม่ได้เลยเฟรมแม่งแบบเนียนมากเนียนเหมือนเปิด 120 แท้ๆเลยครับนี่บอกแบบจากคนที่เล่นมือถือมาเยอะนะก็รู้สึกว่าผมประทับใจในการเล่นเกม pubg มากๆการแยกเสียงซ้ายขวา การคุมปืน gyroscope เล่นไปบันทึกหน้าจอไปหรืออะไรเงี้ยหรือเล่นไปแบบนานๆเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยครับมันให้เราได้หมดเลยเว้ยคือแบบ happy มากอาจจะมีอยู่แค่อย่างเดียวที่ไม่ happy คือด้วยความที่มันเป็นจอโค้งเวลาเล่นเกมกับมือถือจอโค้งเนี่ยบางทีแบบเครื่องไม้เครื่องมือเวลาอยู่ตามขอบตามอะไรเงี้ยนะก็จะแบบว่าติดนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะก็บอกไว้ก่อนตรงเลนส์กล้องมันเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเลนส์กล้องมันน่าจะมีปัญหากับตอนเล่นเกมแต่เปล่าเลยครับไอ้ตรงเลนส์กล้องอ่ะ มันกลายเป็น grip ให้ผมจับตอนเล่นเกมได้แบบถนัดมือกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำอ่ะคุณดูดิ อีกเกมหนึ่งที่ไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบ happy เหมือนกันก็จะเป็น Arena Breakout Arena Breakout ที่เราไปปรับ setting เนี่ยคือกราฟิก Ultra นะ frame rate 120 นะ เล่น 120 ใน Dimensity 9300 นะ 8 Gen 3 บางตัวยังเอาไม่อยู่เลย ตัวนี้ลื่นลื่นแบบลื่นสบาย นิ่งๆ แยกเสียงซ้ายขวาดีโคตร <laughs> feeling การ touch โคตรดีเวลาเล่นเกมคือแบบไม่รู้จะ perfect กว่านี้ยังไงได้แล้วอ่ะเกิดว่าชอบเล่น Arena Breakout นะ ผมบอกเลยว่าดีกว่า 15 Pro Max ที่ผมมีอยู่ จริง ๆ 15 Pro Max เนี่ยมันจะลื่นแค่แบบ 10 นาทีอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเริ่มกระตุกละเพราะมันร้อนไอเนี่ยร้อนไหมร้อนนะร้อนพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้กระตุกเวอร์แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบตก็ไม่ได้ลดไวขนาดนั้นแต่ว่ามันเปิด gen frame rate ไม่ได้เหมือนกับ pubg นะเออนี่บอกไว้ก่อนอีกเกมหนึ่งก็คือ Genshin Impact Genshin Impact gen frame rate เพิ่มได้ด้วย คือว้าวมากเพราะว่าอย่างที่เล่าไปครับว่า Genshin เนี่ยปกติแล้วเวลาเล่นในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเนี่ยเอาแค่ 60 ให้ลื่นเนี่ยยังยากเลย ถ้าจะเล่น Genshin 60 ให้ลื่นๆแบบเนี้ยต้องแบบ iPhone 14 Pro Max 15 Pro Max แล้วมันลื่นก็ไม่ได้ลื่นนานด้วยนะครับลื่นแค่แป๊บๆไอเนี่ยลื่นนานมากลื่นแบบเล่นได้เป็นชั่วโมงอ่ะโคตรโหดอ่ะไม่รู้ทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับผมไงแบงค์เกมจ๋าคือนั่งงงกันว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเพราะ Dimensity หรือเป็นเพราะ vivo หรือเป็นเพราะชิป V3 หรือเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเล่น Genshin ได้ลื่นได้ขนาดนี้ คุณไม่ต้องเปิด gen frame rate ให้กลายเป็น 90 ก็ได้ คุณเล่นแค่ 60 อ่ะ 60 เขาคือ 60 ที่ลื่นตาจนแบบตกใจว่าแบบเชี่ยเวลาปัดซ้ายปัดขวา มันไม่ใช่ 60 อ่ะมันคือ 90 อ่ะมันลื่นเกินอ่ะนึกออกปะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการเล่นเกม Genshin ในสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ครับคือคุณจะเล่น 60 ธรรมดาก็ได้ หรือคุณจะเล่นแบบ 90 ก็ได้ หรือคุณจะ upscale ภาพให้มันชัดขึ้นก็ได้นะครับคือเขาจะมีโหมดที่เอาไว้ใช้ในการ upscale ภาพจาก 720p กลายเป็น 960p อะไรเงี้ยมันทำได้ว้าวว้าวเวอร์ยังไม่หมดครับ ยังมีแบบพวกโหมดลูกเล่นอย่างเช่น Boost Performance ขึ้นมา หรือว่าปรับฟิลเตอร์ในเกม เช่นคนที่เล่นเกม Arena Breakout อย่างเงี้ยอยากจะปรับฟิลเตอร์ให้มันแบบหาศัตรูง่ายขึ้นไหมอะไรเงี้ยทำได้ หรือคนที่แบบเล่นเกมแบบแสงจ้าเกินไปอยากให้drop แสงลงอะไรเงี้ยใช้ฟิลเตอร์ช่วยปรับอะไรเงี้ยทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือโหมดเกมที่มันให้มา มันไม่น่าจะใช่สมาร์ทโฟนถ่ายรูปนึกออกปะมันควรจะเป็นมือถือเล่นเกมตัวหนึ่งดีๆได้เลยอะแต่ไม่ใช่ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสมาร์ทโฟนนี้ซึ่งผมไม่ได้คาดหวังนะเพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมแชร์ให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ แล้วเพื่อนๆสามารถไปดูการทดสอบเกมแบบโหดๆเพิ่มเติมได้ในช่องแบงค์เกมจ๋าซึ่งเดี๋ยวผมจะให้แบงค์ test ให้แบบละเอียดเลยเพื่อนๆลองดูแล้วกันว่าแบบเออถ้าจะซื้อไปเล่นเกมเนี่ยมันเป็นยังไง ทีนี้อีก part หนึ่งที่ต่อมาจากการเล่นเกมคือแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถ้าแบบให้นับจุดติจริงๆนะผมว่าอยู่ตรงแบตเตอรี่ด้วยส่วนหนึ่งกับความร้อน ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมที่มัน optimize มาสำหรับ Dimensity ด้วยอยากจะบอกว่าแบตเตอรี่ลดน้อยมาก อาจจะมีแค่บางแอปที่มันแบบอาจจะไม่ได้ optimize ให้หรือว่าบางการใช้งานเช่น คุณเอาไปเล่นเกมแบบ 110 เฟรมอย่างเงี้ยอ่ะแบตก็จะลดมากกว่าปกตินิดนึงความร้อนของน้องเขาเนี่ยจะออกมาค่อนข้างง่าย บางทีแบบเราเดินเล่นในเกมนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มอุ่นๆละแต่ว่าข้อดีของมันเลยคือเวลามันร้อนอ่ะมันจะไม่drop performance ลง อันนี้ผมชอบ แต่ว่าบอกไว้ก่อนผมควรแบบเฮ้ยจับแล้วมันร้อนง่ายจังเลยพี่มีปัญหาอะไรไหม ไม่ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะคุยก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ในแต่ละแอปนะ อย่างเช่นเวลาเราแบบดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ละแอปเนี่ยมันใช้งานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เทียบกับพวกที่เป็น Snapdragon 8 Gen 2 8 Gen 3 ด้วยเนี่ยนะครับ แบต 5,400 กับ Dimensity 9,300 เนี่ยมันจะอึดหรือเปล่าพี่ เริ่มจากการดูหนังผ่าน Netflix ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจะลดไปประมาณ 10%เครื่องก็จะมีอาการอุ่นๆนิดนึง ถัดมาก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอ 4K วิดีโอ 4K เนี่ยผมไปดูของฝรั่งก่อน ฝรั่งมันทดสอบโดยการที่แบบถ่ายวิดีโอ 40 นาที vivo X100 Pro เนี่ยลดไปเยอะสุดคือประมาณ 19%ใน 40 นาที ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรือธงเนี่ยมันจะลดกันไปประมาณแบบ 12%ใน 1 ชั่วโมง คือจาก 12 มาเป็น 19อ่ะมันค่อนข้างเยอะนะ ก็เลย เอ้ยจริงเหรอวะ ก็เลยทดสอบดูทำซ้ำ2รอบถ่ายวิดีโอ 4K 40 นาที รอบแรกได้ประมาณ 20%รอบ 2 ได้ประมาณ 19%ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เท่ากันเลย ใครจะซื้อไปใช้งานในเรื่องของการแบบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยนะแบบยาวๆนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าน้องจะกินแบตมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานิดหนึ่งคุณต้องวางแผนในการถ่ายวิดีโอยาวๆดีๆนะครับแต่ข้อดีของมันเลยคือมันถ่ายยาวๆได้มันไม่ตัดผมลองถ่ายชั่วโมงแล้วนะไม่ตัดลองไลฟ์ชั่วโมงแล้วก็ไม่ตัดเหมือนกันอ่ะก็มาแชร์ได้ฟังกันไว้พอพูดถึงไลฟ์ไลฟ์1ชั่วโมงผ่าน Wi-Fi แบตเตอรี่ลดไปประมาณ 18%ภาพลื่นด้วยนะใครจะเอาไปใช้ในการแบบไลฟ์ขายของใน IG อะไรเงี้ยสบายหายห่วงผมบอกเลย อีกด้านหนึ่งตะกี้ที่เราพูดถึงกันก็คือเรื่องของการเล่นเกมเนาะการเล่นเกมเนี่ยถ้าเราเล่นเกมแบบเบาๆ อย่างเช่น RoV เงี้ยครับ1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ 16%ถ้าเล่นเกมหนักๆ อย่างเช่น Genshin หรือ pubg ที่เปิด 120 เฟรมแบตเตอรี่จะลดไปประมาณ 25%อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณรับได้ไหมนะ ความร้อนครับแน่นอนครับพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เย็นเท่ากับพวก Snapdragon 8 Gen 3 ที่ผมบอกไว้ก่อน แต่ไม่ได้ร้อนเหมือน 8 Gen 1 นะครับมันจะอยู่กลางๆ ระหว่าง 8 Gen 2 ประมาณนี้แล้วเวลาในการชาร์จครับแบตเตอรี่ 5,400 fast charge 100 วัตต์ 10 นาทีแรกเนี่ยได้แบตเตอรี่มา 40% 20 นาทีแรกได้แบตเตอรี่มา 70%แล้วก็ครึ่งชั่วโมงได้แบตเตอรี่มา 96% 100% เต็มใน 32 นาที สุดท้ายเป็นเรื่องของการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปนะครับการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วๆไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วกับสมาร์ทโฟน rate ราคาขนาดนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่ามันลื่นปื๊ดสกูดการ์ดเอาที่แบบประทับใจนะ 1 มันมีกันน้ำกันฝุ่น <laughs> 2 มันลื่นนะครับมันลื่นคือคุณจะเปิด 2 แอป 3 แอป 4 แอปอะไรเงี้ยสลับไปสลับมามันลื่นมาก ตัวเครื่องของเขาเนี่ยเวลาจับแล้วมันแบบดูหรูหราปาร์ตี้ไงไม่รู้อ่ะมันจะพรีเมียมพรีเมียมหน่อยหนึ่งเสียดายอย่างเดียวคือประเทศไทยเนี่ยเอาเข้ามาวางจำหน่ายแค่ 2 สีก็คือสีฟ้านี่แล้วก็สีดำตรงนี้ ที่เมืองนอกเนี่ยตอนที่ผมไปงานเปิดตัวนะเขาจะมีสีส้มสีอะไรด้วยซึ่งสวยมากคาดหวังเหมือนกันว่าแบบเอออยากได้สีส้มมาที่ไทยจังเลยอะไรเงี้ยจุดที่ผมไม่ชอบในการใช้งานโซเชียลมีเดียจริงๆแล้วไม่มีนะอาจจะมีอยู่แค่จุดที่แบบไม่ happy นิดนึงอ่ะหนึ่งก็คือมันเป็นจอโค้งนี่แหละคือจอโค้งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบพิมพ์เยอะๆวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะหลุดขอบได้นะกับอีกอันนึงก็จะเป็นตัวตำแหน่งของสแกนนิ้ว vivo เนี่ยมีเทคโนโลยีสแกนนิ้วที่ดีมากๆของตัวเองอยู่ก็คือตัว Ultrasonic ไอตัวนั้นอ่ะแตะปึ๊ดเดียวได้เลย แต่ว่าตำแหน่งของมันอ่ะจะต้องอยู่ตรงกลางนะอันนั้นคือผม request ไปเลยนะ อันนี้ตำแหน่งมันอยู่ข้างล่างลงมานิดนึงใน rate ราคาเนี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้อันนี้มันมี 2 จุดที่ต้องบอกไว้ก่อนคือจอโค้งแล้วก็สแกนนิ้วด้านล่าง การใช้งานด้านอื่น เช่นดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยการใช้งาน 5G Wi-Fi Speed Test ทุกอย่างคือโอเคหมดไม่มีปัญหาเลยกับการใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปยิ่ง Wi-Fi หรือว่าการรับสัญญาณอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งแบบโคตรดีอ่ะเขามีเสาสัญญาณรอบตัวมาให้ แล้วก็ มี 4 ตัวเฉพาะสำหรับคลื่นความถี่ที่เวลาเราไปอยู่ตามจุดอับสัญญาณน้องจะ boost ขึ้นมาให้ด้วยอ่ะเจ๋งมาก อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกันกับ vivo X 100 Pro ก็จะเป็นรุ่นน้องของเขาอย่าง vivo X 100 ความต่างระหว่าง X 100 แล้วก็ X 100 Pro เนี่ยจะอยู่ตรงที่เรื่องของตัวเลนส์กล้อง X 100 Pro เนี่ยแน่นอนว่ากล้องมันจะโหดกว่าอยู่แล้ว X 100 เนี่ยก็จะ drop ลงมานิดนึงครับไม่ได้เยอะมากนะครับเลนส์หลักก็จะเป็นเลนส์หลัก 50 ล้าน ขนาดเซนเซอร์1ต่อ 1.49 นิ้ว ก็จะเล็กลงมากว่าจากรุ่นพี่พอสมควรเนี่ยส่วนเลนส์ tele ก็จะเป็นระยะ 3x 64 ล้าน แล้วก็เลนส์ ultra wide 50 ล้าน ฟังเลข spec แล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยบางอันมันก็ดูโหดกว่านี่หว่าอย่างเลนส์ tele อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาใช้งานจริงเนี่ยถ้าเป็นกลางวันนะจะพอๆกันแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยรุ่นพี่ดีกว่ามากๆแล้วก็ถ้าเกิดคุณจะเอา depth of field ด้วยนะครับจะเอาการทำหน้าชัดหลังเบลอด้วยยังไงตัว Pro ก็จะโหดกว่า แต่โดยส่วนตัวผมนะถ้าเอาเลนส์หลักมาคุยกันเนี่ยพอได้เลนส์ ultra wide เนี่ยพอได้เลย แต่ถ้าเป็นเลนส์ซูมเนี่ยรุ่นพี่จะซูมไกลกว่า แล้วก็ยิ่งเป็นกลางคืนเนี่ยจะเห็นเลยว่าแบบซูมเนี่ยไม่สามารถชนะรุ่นพี่ได้แน่ๆนะครับเอาเป็นว่าใครที่แบบเน้นกล้องจ๋าๆแบบต้องการความเป็นที่สุดแล้ว budget ไม่ใช่ปัญหานะมารุ่นพี่เลยครับแต่ถ้าคุณมีงบ budget ที่น้อยกว่า 30,000 แล้วอยากได้ตัวหนึ่งที่แบบว่าเออกล้องยังโหดอยู่ยังได้ทั้งกล้องซูมยังได้ทั้งกล้องหลักกล้อง ultra wide ที่อยู่ในระดับเรือธงใช้คำนี้เลยนะ มาตรงนี้ก็ได้ งานวิดีโอรุ่นพี่เนี่ยจะถ่าย 8K ได้ แต่เอาจริงๆนะผมไม่เคยใช้ 8K ในสมาร์ทโฟน เพราะว่าผมไม่มีคอมไว้ตัดต่อ ผมไม่มีพื้นที่ที่ผมเอาจะไปลง ถ้าเกิดเราไม่นับ 8K นะ เหมือนกันเลย กล้องหน้าทั้ง 2 ตัวนี้ได้ Full HD 60 กล้องหลังได้ 4K 60 เหมือนกัน ดังนั้นผมโอเคแล้วในวิดีโอที่มันเป็นรุ่นน้อง ในส่วนของการเล่นเกมถ้าถามผมนะ พอๆกันเลยทั้งคู่ แม้ว่าราคาจะห่างกันเยอะ แม้ว่าความจุจะห่างกันเยอะ แต่ว่าด้วยความแรงของรุ่นน้องกับรุ่นพี่อ่ะมันใช้ CPU ตัวเดียวกัน RAM 12 กิกกับ RAM 16 กิกซึ่งแบบ 12 มันก็เหลือเฟืออยู่แล้วอ่ะมันก็พอนะครับ แล้วก็ storage ที่ให้มา 256 ถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรเยอะเล่นทีละเกม 2 เกมอย่างเงี้ยมันก็เหลือเฟือ อย่าง pubg เนี่ยเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ครับ สามารถเปิด 90 frame rate เล่นได้ และเปิด setting แบบ 120 frame rate เล่นได้ หรือจะเป็นแบบ Arena Breakout setting สูงเลยครับ 120 เฟรมเล่นได้ หรือจะเป็น Genshin 60 ลื่นๆ ยังไม่พอเปิดแทรก frame rate เข้าไปอีก เปิด upscale ภาพขึ้นไปอีกให้กลายเป็น 90 เฟรม ให้ภาพมันสวยขึ้นมาเป็น 960p อะไรเงี้ยทำได้ไม่ต่างกันเลยกับรุ่นพี่ ซึ่งแบบฮะ ถ้าเกิดคุณต้องการเล่นเกมอย่างเดียวนะ แล้วคุณอยากได้การถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ย แล้วต้องชอบความเป็น Dimensity ด้วย จัดรุ่นน้องก็ได้ ประหยัดไปได้เกือบหมื่น ส่วนการใช้งานแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge fast charge เขาจะเด่นกว่านะ รุ่นพี่เนี่ยให้แบตมา 5,400 fast charge 100 วัตต์ รุ่นน้องให้แบตมา 5,000 fast charge 120 วัตต์ ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วครับ แบตน้อยกว่านิดนึง แต่ว่าได้ fast charge ที่สูงกว่า0ถึง100เนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ผมเคยจับเวลานะ 10 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่มาประมาณ 45 หรือ 48%นี่แหละ เยอะมาก แล้วก็0ถึง100เนี่ยเต็มภายในเวลาแบบ 27-28 นาทีเลย โคตรเร็ว ที่สำคัญเลยคือทั้ง 2 รุ่นนี้ได้แบตเตอรี่ที่เป็นแบบเซลล์ gen ใหม่แล้วด้วย สามารถใช้งาน fast charge ได้ 4 ปีแบบสบายๆ โดยที่แบตไม่เสื่อมน้อยกว่า 80%ถ้าเกิดว่าแบตมันหมด vivo เขามีเทคโนโลยีของเขายังไงก็ไม่รู้แหละ แต่คุณเสียบชาร์จปุ๊บอะภายใน 3 วิหรือ 4 วิเนี่ยแหละน้องจะตื่นขึ้นมาเลยเร็วมาก ผมอะเคยไปถ่ายวิดีโอเทียบกัน รุ่นน้องอะแปลกนะ ถ่ายวิดีโอ 4K 40 นาทีเหมือนกันแบตเตอรี่ลดน้อยกว่าประมาณแบบ 16% ใน 1 ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่แปลกแล้วก็อยากมาแชร์ได้ฟัง ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆที่ รุ่นน้องไม่มีแต่รุ่นพี่มีอย่างแรกเลยนะพอร์ต USB Type C ที่เป็น 3.2 รุ่นน้องเนี่ยใน X100 เนี่ยจะเป็นแบบ 2.0 คล้ายๆกันเลย iPhone 15 นะ ใครที่ส่งผ่านข้อมูลไวๆต้องไปรุ่นพี่ Wireless Charge เนี่ยไม่มีนะครับ นี่คือทั้งหมดของผมกับ vivo X100 แล้วก็ X100 Pro ราคาของ vivo X100 5G รุ่น RAM 12 ROM 256 GB จะอยู่ที่ 26,999 บาท และ vivo X100 Pro 5G รุ่น RAM 16 GB ROM 512 GB อยู่ที่ 37,999 บาท ในส่วนของราคาติดโปรนะครับสำหรับโอเปอเรเตอร์นะ ใครจะไปซื้อติดโปรนะ X100 5G เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 19,599 บาท อู้หายไปเยอะนะ และ X100 Pro 5G ครับจะอยู่ที่ 29,599 บาท นี่คือราคาเริ่มต้น สิทธิพิเศษนะฮะสำหรับวันนี้ Pre-order vivo X100 Series นะครับจะได้รับหูฟัง vivo TWS 3e สีขาวมูลค่า 1,799 บาท และ EVP Card มูลค่า 8,999 บาท รวมประกันตัวเครื่องเพิ่มเป็น 2 ปี ประกันจอแตก 1 ครั้งภายใน 2 ปีแรก รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ 1,798 บาท เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อในเวลาตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมถึง 29 กุมภาพันธ์ 2567 เท่านั้น ลองดูว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า ถูกใจไหมเรื่องของตัวกล้อง ถูกใจไหมเรื่องของตัวเกม ข้อดีข้อเสียไงบ้าง ผมก็เล่าไปให้ฟังแล้ว ถ้าคุณเป็นสไตล์แบบชอบถ่ายรูปจริงๆ สมชื่อของเขาเลยคือแบบ extreme imagination หรือว่าแบบเนี่ยข้างบนคือ professional photography อ่ะคุณซื้อเถอะสำหรับผมนะถ้าเป็น X100 Pro นะเอาแค่แบบเลนส์หลักเลนส์ ultra wide กับเลนส์ tele ที่มันให้มาเนี่ยผมว่ามันสุดแล้วจริงๆ แบบณปัจจุบันนี้ ผมเทียบกับ S24 Ultra ให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว 15 Pro Max ให้เพื่อนๆได้ดูแล้ว มันสู้ได้หมดเลย ในราคาที่ถูกกว่าเป็นหมื่นนั้นใครบอกตัวนี้แพงเนี่ยผมว่าแบบโอ้โหอยู่ยากแล้วจริงๆ คือน้องทำราคามาได้ค่อนข้างโอเคแล้ว ส่วน X100 เนี่ยอันนี้ผมเล่นนิดเดียว ถ้าเป็นสายแบบถ่ายรูปด้วยครึ่งนึง เล่นเกมด้วยครึ่งนึง ชอบความเร็วในเรื่องของการชาร์จด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความเป็นแบรนด์ vivo หาซื้อง่ายประกันดีอะไรเงี้ยก็ลองดูตัวนี้ไว้ก็ได้ ราคาก็จะถูกลงมาเยอะพอสมควรเลยนะ วันนี้ผมตั้มกับ vivo X100 Series ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่คลิปหน้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ